บนบนแล้วดึงดึงเข้าไปที่ต่ำดีกว่า
ขณะนี้เข้าช่วยเหลือม้านะคะ พี่พี่บนหยุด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 
โอ้โหบิดนิดเดียวโอ้สุดยอดสุดยอด
นี่มันติดไม้ไล่มันไปนู่นดีกว่า
ลากลากมันไปนู่นเลยนะ
ลาก
เอาเชือกเอาเชือกดึงเลย
กี่ตัวคะ
ตัวเดียวครับตัวเดียว
เฮ้ยมันจมหัวน้ำ
อุ้ย
มันยกหัวขึ้นแล้ว
ข้างเข้าเอาข้างเข้าเชือก
เราเอามือดึงเขาเอา
น้องอย่าเพิ่งเป็นอะไร
ตัวเดียวตัวเดียว
ตัวเดียวค่ะ ตัวเดียวค่ะ
เฮ้ยเชือกเชือกสีขาวเราอะ
อุ้ยน้อง
ไอ้นี่มามามานะ
พี่บุญไม้เต็มเลยพี่บุญ
ไปไปไป ถึงไม่ถึง
ระวังนะระวังนะ
ดึงดึงมันไปไว้นู่นได้ไหม ดึงไปไว้นู่นได้ไหม
เอาทางนู้นละมา
ใช่ดึงไปที่ต่ำดึงไปดูก็ได้ครับถ้าดึงได้
งั้นไปทางไปที่ชาวบ้านพี่
ชาวบ้าน
พี่บุญไหลหน้าหน่อยไหลหน้า ระวังโดนตัวมันด้วย อีกนิดนึงเนี่ย
ไปไงอะน้องไปไง ศูนย์ศูนย์สี่
ไม่ถึงไม่ถึงพี่
เอ้า ขึ้นมาเข้ามาเก่ง นี่เพราะว่าเขาเขาแจกมีที่ปากปากปากอุโมงค์
สะพานพี่
เอาพี่ขามาเอาเชือกมา
อะไรนะ
สะพานนั่นน่ะ
ตรงไหนสะพาน
นั่นน่ะ
เราไปไว้ได้ใช่ไหม
สะพานเป็นสะพาน
เป็นเป็นสะพานเหรอ
ท่วมหมดเลยเนี่ยตั้งแต่ไปถึงโรงเรียนนู่นน่ะ
ได้หนึ่งขาแล้ว
เอายัง
เอาเอา
เอาลำเดียวเอาลำเดียวลำเดียวพอลำเดียวพอครับ เอาลำเดียว
ไปซ้ายไปซ้าย
พี่บุญซ้ายพี่บุญ
ไปทางหลัง
ไปไป เราจะไปทางไหนเราเอาไปทางไหนพี่บัวเนี่ย
ตรงไปตรงไปไปบ้านคนเลยตรงไปเลย ตรงไปบ้านคนเลยครับไปบ้านคน
ตรงไหนเป็นสะพาน
ทางบ้าน
ฮะ
สะพาน
สะพาน
ไม่มีไม่มีตรงไปเลยสะพานตรงไปเลย
บ้านคนพี่บ้านคนมา
ตรงไหนเป็นสะพาน
ตรงหน้า
สะพานไม่มีสะพานไม่มี
พี่บุญหยุดหยุดพี่บุญ
เดี๋ยว
แป๊บนึงแป๊บนึงค่ะ
ไปอยู่ไปเลยไหม
เราจะดึงไปดูเลย ไปดึงเลยดึงไปดูเลย
ถ้าไหวไปเลย ขอถ่ายรูปน้องหน่อย
จับไว้จับไว้
เอาไง
เอาประคองไปเลยพี่ ไปไปลากมาปล่อยเชือกมาเร็วๆ จมเลยนะเร็วเร็วเร็ว
น้อง
จับเชือกจับเชือกอ่าน
หลังเป็นตรงนี้กำลังกำลังจะ
โน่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 
ประมาณประมาณ
โดนโดนระวังโดน
ระวังหางมันโดนขาไอ้ไฟมันจะโดนขามัน
พยายามจะเอาเข้าฝั่งอยู่แต่ยังไม่สำเร็จ
ดึงเข้าไปข้างหน้าเลยครับ
เราว่างยังว่างก่อนผมต้องตื้นมาข้างหน้าเรือตื้นยัง ไม่ออก ติดใบไม้ด้วย
ไม่มันพันหญ้าแล้วล่ะ
คุณคุณเข้าช่องนู้นอย่าเอาช่องนู้น วิ่งยาวไปนู่นเลย
ฮะ
อย่าเอาเชือกที่เขารัดขาหน้ามันนะ ไปนู่นเลย
ไหนหัวอยู่ไหนอะหัวมันอยู่ไหนอะหัวอยู่นู่นพี่
โอ้ยข้างเรือ
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
เหมือนอะไร
หัวเข้า หัวดันไปเลย ดันไปดันไป
ไปเลยค่ะ
ดันไปอ่ะพอแล้วไม่เป็นไร